หุ้นที่จะมาบอกเล่าอัปเดตให้ฟังอ่าในวันนี้นะก็คือหุ้น CK Power นะครับ CKP นะ นะครับก็พอดีผม ได้เอกสาร Presentation ใน คิว หนึ่ง เข้ามาเดี๋ยวเรามาดู เอ็ม ดี เอ็น เอ ก่อนนะครับ ก็ เอ็ม ดี เอ็น เอ ของเขาเนี่ยก็ถ้าดูโครงสร้างคร่าวๆก็คือ อ่า CK Power เขาก็จะมีพลังงานน้ำเป็นหลักนะครับก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย เมกะวัตต์นะครับ พลังงานความร้อนร่วมก็ สองพันสามร้อยสามสิบแปด เมกนะครับแล้วก็พลังแสงอาทิตย์ ยี่สิบเก้า เมกนะครับ สัดส่วนการถือหุ้นก็ประมาณนี้ก็ที่หลักๆของเขาเลยก็คือ อ่าซีนนะ ผมอ่านซีนแล้วกันเนาะ Southern East Asia Energy นะที่เป็นพลังงานน้ำแล้วก็น้ำงึมน้ำงึมสอง นะครับแล้วก็ CK Power อ่าไซยบุรี Power โทษทีนะครับ เอ็กซ์ พี แอล ซี นะครับ ส่วน ตัวพลังงานความร้อนร่วมก็เป็นอันดับสองลงมารองลงมานะครับก็จะมี บางปะอินโคเจเนเรชั่นก็จะมีหนึ่งร้อยสิบแปดเมก หนึ่ง B อ่า บี ไอ ซี หนึ่ง กับ บี ไอ ซี สอง หนึ่งร้อยยี่สิบเมกก็พอๆกันนะครับ แล้วก็ส่วนน้ำจิ้มเขาก็คือพวกโซล่านะครับ ก็รู้สึก โซล่าเขาก็จะได้ adder ด้วยนะก็จะมีที่แต่มันเป็นสัดส่วนที่น้อยนะเมื่อเทียบกับพลังงานน้ำและพลังงานความร้อนร่วมนะครับ ผมคิดว่า generate รายได้ก็ไม่น่าเยอะนะนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานทดแทนก็มีที่เชียงรายที่นครราชสีมานะครับ อ่ะทีนี้มาดู รายละเอียดนะครับรายได้จากการขายไฟฟ้าและไอน้ำของเขาเนี่ยก็ใน Q คิว สอง อ่ะ คิว หนึ่ง ปีหกสองกับ คิว หนึ่ง ปีหกสามอันเนี้ยนะครับก็ลดลงไปเยอะเลยนะลดไป เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็รวมรายได้ก็ลดลงไปประมาณหกร้อยกว่าล้านนะครับก็คือจาก สองพันสี่ร้อย เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ค่าใช้จ่ายก็ไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะก็คือเหมือนกับว่าจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เป็น หนึ่งพันหกร้อย เพราะว่าหุ้นเกี่ยวกับ โรงไฟฟ้าเขื่อนอะไรพวกนี้เขาก็จะมีต้นทุนคงที่สูงใช่ไหมครับ อ่าถ้าสมมุติว่าน้ำมันไม่ค่อยมีอ่ะเนาะใช่ไหมก็จะจะส่งผลกระทบต่อกำไรนะครับ อ่ะส่วนแบ่งก็อันนี้ก็แบ่งมาจากตัว ไซยบุรีนะครับเพราะไซยบุรีเนี่ยเขาถืออยู่ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ได้รับส่วนแบ่งมานะครับแต่ว่า ปีหกสองเนี่ยไตรมาสแรกได้ส่วนแบ่งมาไม่ถึงล้านนะแต่แต่ปีหกสามนี่ขาดทุนเลยนะสามร้อยยี่สิบเก้านะครับ ก็รวมแล้วก็ขาดทุนไตรมาสแรกขาดทุนไปสามร้อยสามสิบเก้าล้านนะครับจากที่เคยกำไรหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับ ก็เรียกว่าขาดทุนกันไปนะนะครับอ่ะถ้าเรามาดูแยกรายได้จากการขายไฟฟ้าและไอน้ำเนี่ย เอ็น เอ็น สอง ก็คือน้ำเงินนะครับ น้ำเงินก็รายได้ลดลงไปเยอะจากห้าร้อยห้าสิบสามเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ก็รายได้ลดไป เยอะเลยนะ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แต่ว่าอ่าพวกโรงไฟฟ้าพลังงานแก๊ส cogeneration นะแก๊สกับไอน้ำนะครับ ก็ไม่ไม่ได้ลดนะรายได้ไม่ได้ลดมากก็คือประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย ล้านเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายได้น่าจะเป็นรายได้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ น่าจะใช่นะอ่าน่าจะใช่นะครับ แล้วก็มีรายได้จากการขายน้ำด้วยนะครับมีรายได้จากการขายน้ำด้วยแต่อันนี้เป็นหน่วยเป็นตันนะเป็นตันล้านหน่วยต่อตันไม่ใช่บาทนะครับไม่ใช่บาท เป็นตันนะอ่าถ้ารายได้เป็นล้านบาทนี่อยู่ตรงนี้นะอ่าใช่ละเนี่ยจากพันหนึ่ง น้ำเงินก็เหลือสามร้อยกว่าล้านเองอะนะครับบิ๊ก ก็เหลือ ก็รายได้ไม่ลดเท่าไหร่นะครับส่วนโซล่าก็ไม่ลดนะครับ จากการขายน้ำก็ จริงๆ generate เป็นรายได้ไม่เยอะเนาะอันนี้เราดูตกใจนึกว่า สองหมื่น กว่าล้านไม่ใช่เป็นตันนะครับ ถ้าเป็นรายได้ก็ convert มาประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ล้านนะไม่เยอะนะครับ ดูปริมาณน้ำไหลนะครับก็น้ำไหลเนี่ยอันนี้ระดับน้ำในปี หกสอง หกสอง จะเป็นเส้นนี้อ่ะจะเห็นว่าระดับน้ำมันก็ลดลงนะครับแล้วก็ขึ้นขึ้นมานะครับแล้วก็เริ่มลงประมาณช่วง ตอนนี้เรายืนอยู่ที่เดือนกรกฎาคมถูกไหมครับก็แปลว่า ถ้าเป็นไปตามเนี้ยถ้าปี ปีหกสามเนี่ยเนี่ยดูแนวโน้มล้อๆกันเนี้ยแต่ปีหกสามดูระดับน้ำน่าจะน้อยน้อยกว่านะ ก็อาจจะดีขึ้นนะครับในช่วงช่วงที่ช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วใช่ไหมนะครับ อ่านี่เรื่องค่าใช้จ่าย นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดู Presentation ของทาง เขาเลยนะอันนี้จะเป็นล่าสุดเลย นะครับก็คือเขาจะมีข้อมูลอันนี้ก็จะบอกว่าเออใครมาถือหุ้น CKP บ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ตั้งนะเป็นแผนที่ตั้งนะครับ ดูคร่าวๆก็ได้ก็ไม่มีอะไรนะก็ตั้งอยู่ที่ลาวนะครับตั้งอยู่ที่ไทยนะ แล้วก็มีโรงไฟฟ้าประเภทต่างๆนะครับ สาระสำคัญอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูสาระสำคัญ อี บิทดา ลดลง revenue ก็ convert เนี่ยอยู่ตรงนี้นี่อันเนี้ย monthly electric sale นะก็คือเราจะเห็นว่าถ้าส้มๆเนี่ยก็จะเป็นการขายไฟในปี สองพันยี่สิบ นะก็ดูน้อยกว่าของปี สองพันสิบเก้า นะผมไม่แน่ใจหน่วยเดียวกันไหมนะมันน้อยกว่ากันเยอะเนาะ เป็น หน่วยเป็นกิกะวัตต์อาวนะกิกะวัตต์อาวนะครับ อ่ะทีเนี้ยเราจะเห็นว่ากระแสน้ำนะครับ water flow นะในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมันไปพุ่งสูงที่ช่วงเดือน August นะครับ แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบ นี่เขามีตัวเลขถึงเมษเลยนะถึงพฤษภาเลยอะนะเราก็จะเห็นว่าเออเฮ้ยมันเริ่มขึ้นละ นะครับกระแสน้ำมันเริ่มขึ้นถ้ามันกระแสน้ำมัน flow ขึ้นไปเหมือน ปี สองพันสิบเก้า ก็คาดว่าการขาย หน่วยการขายไฟของเขาก็น่าจะน่าจะดีขึ้นคือเราต้องเข้าใจว่า หุ้น CKP เนี่ยรายได้หลักเขา convert มาจาก เขื่อนนะครับไฟฟ้าที่ผลิตจากเขื่อนเลยนะครับ ส่วนพวก อ่า cogeneration กับ โซล่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นรองนะ ปัจจัยรอง cogeneration อาจจะดูเยอะหน่อย แต่ว่าโซล่านี่ก็ถือเป็นรองนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติน้ำมันดีน้ำมันขึ้นมา flow เงี้ย โอกาสที่โอกาสนะไม่ใช่บอกว่ามันจะต้องเกิดขึ้นนะครับ โอกาสที่การขายไฟจะดีขึ้นเนี่ยเนี่ยนี้เขาก็น่าจะเป็นการประมาณการของเขานะ อ่าก็น่าจะดีขึ้นนะครับ น่าจะดีขึ้นแล้วก็ถ้าเราดู ดูเปรียบเทียบกับสีเขียวเนี่ย เหมือนว่า June กับ July ใช่ไหมจะดีขึ้นกว่าของปีที่แล้วนะครับ เนี่ยดีขึ้นนะครับ จะดีขึ้นกว่าของปีที่แล้ว ผมเข้าใจว่าตรงนี้น่าจะมีการขาย หุ้นไซยบุรีอะไรออกไปมีช่วงหนึ่งที่เขาขายออกไปนะ แต่ว่าดูแล้วมีแนวโน้มจะดีขึ้นนะครับ ก็ อ่าเหมือนกับว่า ผมก็ ให้เป็นสัญญาเล็กๆแล้วกันว่าหุ้นมันจะดีขึ้นไหมนะ แต่ว่า ท่านก็ต้องคล้ายๆว่าต้องดูให้ดีนะ รับผิดชอบตัวเองนะครับ ผม บอกเล่าให้ฟังเฉยๆนะ ส่วน การลงทุนการวิเคราะห์เงินของท่านท่านต้องดูให้ดี วิเคราะห์ให้ดี ไม่มีใครรับผิดชอบแทนท่านได้นะครับ ผมก็เอาข้อมูลมานำเสนอ ลองดูว่ามัน มันจะเป็นยังไงนะ แต่ผมคิดว่าเออมันมีโอกาสนะครับ มีโอกาส อันนี้ก็จะเป็น รายงานที่เป็นละเอียดนิดนึงว่า water flow เป็นยังไงนะ Core EBITDA เป็นยังไงนะครับ ไปดูได้ไปดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของ ทาง บริษัทเขาเลยนะครับ อันนี้ performance ของตัว cogeneration นะครับ แล้วก็นี้ก็จะเป็น performance ของ อ่าน่าจะเป็น solar นะครับ ถ้า consolidate มาแล้วเป็นยังไง อ่า debt average cost of debt ก็ดูลดลงนะครับ แล้วก็ อนาคตของเขาเนี่ยก็เขาก็บอกว่าเขาจะเป็น โรงไฟฟ้าที่มีกำลังการผลิต ห้าพัน เมกะวัตต์นะ บวกเพิ่มขึ้นมาปัจจุบันก็ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็จะมีสิ่งที่เขาโฟกัสก็คือ Hydropower Plant Project ที่ลาว พี ดี อาร์ นะ อันนี้น่าจะเป็นโรงใหม่หรือเปล่านะ ต้องไปตามนะครับ แล้วก็ Thermal Renewable Project in Thailand นะ เราต้องติดตามนะ เป็น Renewable นะ เป็นพลังงานทดแทนนะครับ แล้วก็ มี opportunity อื่นๆ ใน Southeast Asia ผมเคยได้ยินว่าเขาจะไปทำที่พม่าด้วย แต่ก็เห็นเงียบไปนะครับ นี้ของที่เขามีอยู่แล้วนะ ก็มีไฮโดร มีน้ำเงิน มี เอ็กซ์ พี แอล ซี ที่เราบอกไปนะครับ แล้วก็ Cogeneration แล้วก็ Solar นะครับ ก็เนี่ยก็จะเป็นภาพรวมของ CKP อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูกราฟนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเราดูกราฟเนี่ย กราฟนี้ก็จะเป็นของ Finnomena Stock เท็น Year นะครับ สามารถเข้าไปใช้ได้ฟรีนะครับ ฟรี โฆษณาให้ Finnomena เขาหน่อยนะ อ่ะ ก็ดูว่า ราคาก็ดูเหมือนจะพุ่งๆขึ้นมานะ เหมือนจะพุ่งๆขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องพุ่งไปต่อหรือว่ายังไงอะไรนะ พุ่งขึ้นก็พุ่งลงได้ถูกไหม ถ้าใครดู เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ อะไรเงี้ย มันก็เหมือนจะตัดกันอะไรหรือเปล่าเนี่ย เรื่องกราฟเนี่ยก็เป็นเรื่องอีกอีกศาสตร์หนึ่งนะครับ อีกศาสตร์หนึ่ง เหมือนกับว่าร้อยคนดูก็ ก็ตีความกันไปต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูแนวโน้มประกอบนะครับ พื้นฐานประกอบนะว่า น้ำมันจะมามากขึ้นไหมอะไรเงี้ยไปลุ้นกัน ถ้าน้ำมันไม่มามากขึ้นก็คือจบเหมือนกันนะ <laughs> นะครับ ผมก็เล่าให้ฟังว่าเออตัวนี้ก็ดูดูใช้ได้ดูน่าสนใจดีนะครับ นี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรผมก็มาบอกเล่าให้ฟังนะเกี่ยวกับตัวหุ้น CKP นะ ตอนนี้ราคา สี่จุดสามแปด บาทนะครับ ใครสนใจก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับอย่าเชื่อ อย่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผม ก็เรียกว่าบอกเล่าให้ฟังเป็นข้อเท็จจริง นะเป็นข้อเท็จจริงกันแล้วกันเนาะแล้วก็เรื่องการตัดสินใจลงทุนเป็นหน้าที่ของตัวท่านเองนะครับ ก็เวลาท่านกำไรผมก็ไม่ได้กำไรกับท่านใช่ไหมฉะนั้นท่านต้องตัดสินใจด้วยตัวเองถ้าขาดทุนก็ต้องขาดทุนด้วยตัวเองนะ นะครับ คือเหมือนกับว่าขาดทุนเพราะว่าเราอาจจะศึกษามาไม่ดีพออะไรเงี้ยเราฟังฟังอย่างเดียวแล้วเราไม่ได้ไปวิเคราะห์ต่ออะไรเงี้ยนะครับอ่ะลองดูนะครับสำหรับวันนี้อ่ะคลิปนี้เท่านี้สวัสดีครับ